แล้ววันนี้เราก็มา unbox Sublue อีกรุ่นหนึ่งนะครับผมชื่อรุ่นว่า MixPro นี่ตัวนี้เป็นสีขาวนะครับที่เราจะมารีวิววันนี้เดี๋ยวเรามาดูในกล่องกันว่ามีอะไรบ้างแกะเลย นี่เปิดมาก็จะเจอนี่เลยนะครับผมคู่มือการใช้งานนี่แบบนี้แบบนี้เลยแล้วก็มีพวกใบ cer อะไรเรียบร้อยนะครับผม มาเดี๋ยวผมขออนุญาตเรียงของก่อนนะครับผมเดี๋ยวมารีวิวอีกทีป่ะลุยโอเคครับผมเราก็เอาของออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาเดี๋ยวเรามาดูอย่างแรกกันเลยนี่นะครับเป็นแท่นชาร์จแล้วก็สายชาร์จเขาให้มาพร้อมเลยนะครับสายชาร์จกับรางชาร์จก็นี่เขาจะมีแบบนี้มาอันต่อไปก็จะเป็นแบตเตอรี่เลยนะครับผมที่ใช้กับแท่นชาร์จอันนี้นี่เป็นแบบนี้นี่นะครับเขาก็จะมีเคสแบบนี้กันมาให้นี่เราแค่ดึงแบบนี้นะครับวิธีการชาร์จก็ง่ายๆแค่เราเอาแท่นชาร์จมานะครับกับแบตเตอรี่ของเราแล้วก็เสียบแบบนี้ไปเลยเสียบให้เข้าล็อกแค่นี้เองครับเรียบร้อยนี่แบตเตอรี่ตัวนี้122 วัตต์ใช้ได้ถึง60 นาทีไม่ต้องกลัวเลยครับว่าเล่นแล้วจะหมดอันนี้จะเป็นที่ใส่โทรศัพท์นะครับผมต้องใช้คู่กับ H1 นะ H1 คือเคสกันน้ำของเราเองนี่นะครับแล้วเราก็จะต่อกับนี้เลยแล้วก็จะมีไขควงจิ๋วมาให้แล้วก็มีที่ล็อกนะครับผมล็อกกับโทรศัพท์นี่ให้มาเป็นที่เรียบร้อยครบเลยครบจบต่อไปจะเป็นสายล็อกข้อมือนะครับผมใครที่เล่นอยู่แล้วแบบกลัวมันจะลอยไปไกลนี่ผมบอกเลยไม่ต้องกลัวตัวนี้ใช้ล็อกข้อมือนะครับล็อกข้อมือกับตัวเครื่องทำให้เครื่องมันไม่ลอยไปไกลนะนี่หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นี่ แบบนี้เลยข้างหนึ่งเอาไว้ล็อกกับข้อมืออีกข้างหนึ่งเอาไว้ล็อกกับตัวเครื่องเวลาแบบเราปล่อยเครื่องอะไรอย่างนี้เครื่องหลุดมือมันก็จะอยู่แค่ในระยะนี้นะครับมันจะไม่ไปไหนไกลต่อไปนี่เลย floater ตัวนี้แหละครับช่วยกันให้เครื่องของเราไม่จมถ้าสมมุติเราเป็นเครื่องเพียวๆอย่างนี้นะครับเราเล่นถ้าเราปล่อยปุ๊บมันก็จะจมลงไปเลยแต่ถ้าเราใส่ตัวนี้ปล่อยไปไงมันก็ไม่มีทางจมครับมันก็จะลอยอยู่ในน้ำนี้ นี้เลยมาเดี๋ยวผมประกอบให้ดูกันอนุญาตหมุนแป๊บนี่นะครับผมเราก็แค่หมุนออกตรงนี้ เขาก็จะเอามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแค่เราหมุนออกวิธีใส่ก็นี่ มันจะมีแง่งตรงนี้อยู่ครับ เราก็ใส่เข้าไปได้เลย ชึบแล้วก็หมุนเข้านี่แค่นี้เรียบร้อยนี่นะครับแค่ใส่แค่นี้เรียบร้อยแล้วแล้วเราก็กดปิดปึ๊บส่วนตรงนี้นี่มันจะมีอีกแง่งหนึ่งเห็นไหมนี่นะครับเราสามารถใส่กับ GoPro ได้มันจะมีขาจับมาให้แล้วก็ใส่ได้เลยกับ GoPro หรือจะอุปกรณ์เสริมอะไรก็ได้ที่ทุกคนมีนะครับนี่ใส่กับตรงนี้ได้เลยราคาของเจ้าตัวนี้นะครับอยู่ที่ 31,900 บาทใครที่สนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้เลยความเร็วสูงสุดของเขานะครับอยู่ที่2 เมตรต่อวินาทีผมบอกเลยว่าเร็วมากใครที่สนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้เลยที่ Sublue Thailand นะครับหรือใครอยากเข้ามาดูเองมาได้เลยที่พระราม 2 ซอย 51 ร้านเรายินดีให้บริการครับผม